สวัสดีครับ บ่าวขุนลานจิปาถะนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ปลั๊กพ่วงนะครับแบบบ้านๆนะครับ เพื่อใช้ในบ้านนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็จะมีสายไฟนะครับ สายไฟนะครับสายไฟสายอ่อนนะครับ นี่ผมมาประมาณห้าเมตรนะครับแล้วแต่นะครับ เราก็จะใช้ประมาณสัก ไม่เกินสิบเมตรก็พอแล้วนะครับ ถ้ายาวเกินไป จะทำให้สายร้อนนะครับเวลาเราใช้ไฟเยอะๆนะครับ อันนี้เราใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับสองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ สแควร์มิลนะครับ สองคูณหนึ่งจุดห้า นะครับ สายไฟสายอ่อนนะครับ แล้วก็ปลั๊กนะครับหรือเต้ารับนะครับปลั๊กตัวเมียหรือเต้ารับตัวนี้นะครับ อันนี้มีสามรู นะครับมีสายกาว แล้วก็ลายนิวตันนะครับ หรือจะแบบสองรูนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ หรือจะเป็นปลั๊กเมจิกประกอบเป็นกล่องนะครับ แล้วแต่เราจะทำแบบไหนนะครับถ้าเรามีเราต้องการแบบไหนนะครับ แล้วก็แป้นไม้อันนี้ไม้นะครับ ไม้ไม้สักนะครับเศษไม้นะครับผมตัดมานะครับเพื่อให้มันแข็งแรงวางง่ายนะครับ แล้วก็จะมีสกรูยึด ยึดตัวเต้ารับตรงนี้นะครับแล้วก็มี กิ๊บแล้วก็ตะปูตอกนะครับเพื่อเก็บสายไฟ นะครับเดี๋ยวเรา ลองมาทำกันนะครับ ส่วนเครื่องมือนะครับก็จะมี ผมก็จะใช้กรรไกรแทนคัตเตอร์นะครับ แล้วก็ไขควงสำหรับขันนะครับ ก็มีค้อนตอกตะปูนะครับค้อนแบบบ้านๆ นะครับ ตอกตะปูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยนะครับ จากที่เราปอกเสร็จเรียบร้อยนะสายไฟนะครับ เราก็หมุน หมุนให้เป็นเกลียวสักนิดหนึ่งนะครับไม่ให้มันแตก นี่ครับเราก็ได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้น เต้าเสียบตรงนี้นะครับเราแกะออกมาแล้วนะครับแล้วก็คลาย คลายสกรูตรงนี้นะครับ ครับ เรา เราจะเอาใส่ตรงนี้นะครับ ให้งอสายนะครับ งอสายโค้งตามเข็มนาฬิกา ตามสกรูที่เราหมุนนะครับเราหมุนไปตามเข็ม มันจะได้ไม่ย้อนนะครับสายจะได้ไม่ ไม่แตกออกจากกันนะครับ นี่ครับ นี่ขอบเลย นี่จะแน่นมากเลยนะครับทำความหลุด นี่ นะครับ ต้องเช็คอย่าให้สายไฟมันโผล่มานะครับ ครับถ้าสายไฟเก็บอยู่ข้างในนี้มันก็จะ ไม่โผล่ออกมานะครับถ้าใครที่ทำโผล่มาต้องเช็คตรงนี้นะครับ อย่าให้มันแตะกันทั้งสองข้างนะครับถ้าแตะกัน จะช็อตนะครับสายจะช็อตนะครับ นี่ ครับดึง แข็งแรง แล้วขัน ขันเข้าไปเลย นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยหนึ่งด้านนะครับ ในด้านด้านเสียบนะครับ ต่อไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ปอกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เราเป็นขั้นตอนยึดนะครับยึด ยึดเอาต้อนรับตรงนี้นะครับ ยึดติดตรงนี้นะครับ คลายนี่ออก นะครับ นี่ครับอันนี้จะมีสาม สามรูนะครับ แถวกลางเนี่ยมันจะเป็น ช่องสำหรับสายกาวนะครับ ของเราไม่มีนะครับ ด้านนี้เราไม่มีสายกาวนะครับมีแต่ สายไฟกับสาย นิวตัน เราก็ใช้สองด้านนี้นะครับ สองด้านนี้นะครับ จุดต่อก็คือจุดนี้ แล้วก็จุดด้านนี้นะครับ จุดตรงกลางนี้เราไม่เอานะครับเราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้ นะครับอันนี้พอดีของผมมีแบบนี้นะครับก็เลย ใช้ตัวนี้ เป็นตัวอย่างนะครับ ต่อไปเราก็จะยึดเราจะแกะนี่ออก แกะนี่ออก เพื่อให้สายไฟ เพื่อเวลาเราติดตรงนี้นะครับ สายไฟก็จะได้ เราตรงนี้นะครับสายไฟก็จะ มันก็จะครอบสายไฟไว้นะครับ ดังนั้น เราต้องเอาสายไฟโผล่มายึดตรงนี้ก่อน สองจุดนี้นะครับ ดูข้างข้างหลังนะครับ เป็นจุดไหน สายไฟจะโผล่ออกมาตรงนี้เลยนะครับ โผล่มาตรงนี้เลยนะครับ ตรงรูนี้เลยนะครับ รูนี้กับรูนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ เจาะมาเรียบร้อยนะครับ สองรูนี้นะครับรูนี้กับรูนี้นะครับ นี่สายกาวเราไม่ใช้ สายกาวหรือสายดินเราไม่ใช้นะครับเราจะใช้นิวตันกับลายตรงนี้นะครับใส่สายตรงไหนก็ได้นะครับ เป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ ใส่เส้นไหนก็ได้ ควันออกควันออกหน่อย นี่ คลายออกนะครับ นี่สายสายเสียบ นี่ สายตัดไว้แล้วนะครับ ยาวเกินไปเราตัดเหลือแค่หนึ่งเซนนะครับตรงนี้นะ นี่ครับ มาเสียบ เสียบด้านนี้นะครับ อ่าอย่าโผล่มานี้นะครับ นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขันสกรูยึดนะครับ อ่า นี่ ดึงไม่ออกนะครับต้องดึงขยับดู แน่นแล้วนะครับ ในอีกด้านหนึ่ง ครับอีกด้านหนึ่งนี่ เสียบเข้าไป นี่ ขันให้แน่น นี่ ดึงดู ครับ แน่นแล้วนะครับทีนี้เรามายึดกับแป้น แป้นตรงนี้นะครับ เผื่อ พับเผื่อสักหน่อยนะครับ เผื่อได้แก้ไข ต่อไปก็สกรูยึดนะครับสกรูยึดตรงนี้ สกรูยึดนะครับ ใช้ตะปูตอกนำไปก่อน ครับใช้ตะปูมาร์กตอกนำ รอยมาร์กนะครับ สองจุดนี้นะครับ นี่ครับมาร์กเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะปูมาร์กเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็จะเก็บสาย ใช้ เข็มขัดรัดสายนะครับ ตอกสองตัว นี่นะครับ นี่ฝาครอบใส่เหมือนเดิม เรียบร้อยนะครับ ใส่ตรงนี้ให้ตรงนะครับ นี่รูกาวก็ต้องตรง กาวนะครับ ครับลองเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กดูนะครับ นี่ เสียบดู นี่ นี่ครับ ปลั๊กพ่วงแบบบ้านๆนะครับ ครับปลั๊กพ่วงเรียบร้อยนะครับ ไว้ใช้ในบ้านได้นะครับ หรือเราจะซื้ออันนี้มาใส่ก็ได้นะครับมีสองตัวดีผมใช้ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันใช้กับอุปกรณ์ที่มันมีสามขานะครับ เราก็เลยใช้ตัวนี้ ซื้อสามขามาเสียบนะครับแต่มีแต่ไฟนะครับแต่ไม่มีกาวนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น คลิปหนึ่งนะครับที่ แบ่งปันกันนะครับ นี่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ทนกระแสได้ประมาณ สิบห้า แอมป์ถึงสิบเจ็ด แอมป์นะครับ สำหรับแบบกล่องแบบนี้นะครับ มันจะมีชุดของมันแบบนี้นะครับ เราต้องซื้ออันนี้ตัวนี้สองตัว หน้ากาก หน้ากากอีกนะครับ หน้ากากอีกชุดหนึ่งแล้วก็กล่องพลาสติกนะครับ ที่เราเห็นตามติดตั้งในบ้านทั่วไปนะครับจะมีแบบนี้ หนึ่งชุดนะครับ อันนี้ก็ราคา ตัวละสิบห้าบาท อันนี้ นี่ก็สิบห้าบาท นี่เป็นสามสิบแล้ว นี่เป็นสี่สิบห้า สิบห้าบาท หกสิบบาทนะครับอันนี้หกสิบบาทนะครับ หกสิบบาท ใช้ไฟอีกนะครับ ให้คิดเอาเองนะครับแล้วแต่ พื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับ ทีนี้ <coughs> ถ้าเราทำแบบนี้นะครับ เราก็จะเอา เต้ารับนะครับเสียบ เสียบตรงนี้ นะครับเสียบ เสียบข้างในนี้นะครับ แล้วก็กด เสียบแล้วกดแล้วครับ นี่นะครับ หนึ่งตัว อันนี้นะครับ ถ้าเป็นสามช่องก็สามตัวนี่มันสองช่องนะครับเว้นหนึ่งช่อง แล้วก็ใส่ นะครับ นี่นะครับ นี่ฝาครอบมัน ส่วนบล็อกลอยตรงนี้นะครับ ซื้อมาแล้วก็มายึด ให้แกะแล้วมายึดตรงนี้นะครับ ยึดนะครับ ยึดแล้วก็ mark นะครับ mark ทำรอย mark ตรงนี้นะครับตรงนี้ทึบ ทึบนะครับ แล้วก็ต้องแกะ เอาตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้สายไฟมัน ผ่านออกมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เลื่อยนะครับเลื่อย เลยนะครับบากออก บากเท่ากับขนาดสายไฟ นี่ครับ เลยไม่ตรงนะ อันนี้มันแบบเปาะนะครับ มาร์กรูนะครับ รูเจาะ มาร์กรูนี้นะครับ นี่ นี่ครับมาร์กรูเจาะรูเรียบร้อยนะครับ นี่เราจะเอาสายไฟ ต่อข้างในนะครับยึด ครับยึดแบบนี้นะครับ ทีนี้เราต้องต่อสายไฟก่อนนะครับเราต่อยังไงนะครับ ปอกสายไฟก่อนนะครับ นี่ครับ ปอกสายไฟนะครับยาวประมาณเซนครึ่ง นะครับ นี่ ครับก่อนอื่นต้องคลายตรงนี้ก่อนนะครับคลายคลายสกรู คลายสกรู ทั้งสองด้าน มันคลายมาให้แล้ว คลายมาแล้วนะครับ นี่ นะครับ เราต้องยึดตรงนี้ก่อนนะครับ สอดตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องสอดเข้าไป ทีนี้ต้องต้องต่อกิ๊บตรงนี้ก่อนนะครับต่อกิ๊บสองตัว ขันแน่นแล้วนะครับ สายไฟนะครับเสียบเข้าไปข้างใน ที่เราเจาะ นี่ โผล่ประมาณยี่สิบเซนนะครับโผล่ออกมา ยี่สิบเซนนะครับ ยี่สิบเซนแล้วก็ใช้คลิป รัดสายไว้ นี่นะครับแข็งแรง ต่อไปเป็นการต่อสายนะครับ ต่อสายเข้าตรงนี้นะครับเสียบตรงนี้ ครับ เสียบตรงนี้นะครับแต่เราต้องพ่วงนะครับต้องตัดอีกชิ้นหนึ่ง นะครับโยง เราจะโยงปลั๊กตรงนี้นะครับมาหาปลั๊กตรงนี้อีกคนนะครับเพราะ เพราะว่ามันได้เชื่อมถึงกันเหมือนกับ ถ้าเป็นแบบนี้มันจะเชื่อมถึงกันนะครับเชื่อมถึงกันสามตัว นี่ครับตัดมาแล้ว อย่าลืมบิดให้เป็นเกลียวนะครับ ด้านนี้นะครับเราจะจะมาต่อ ด้านนี้ ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับเรามาต่อ ต่อถึงกันนะครับ ตัดให้มัน ตัดให้มันประมาณเซนครึ่งนะครับ ให้มันแหย่ในรูตรงนี้ได้นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นสายแข็งนี่เขาจะเสียบคนละรูนะครับ ถ้าสายขนาดเดียวกันนะครับ แต่มันมี มันยังมีปัญหาอยู่นะครับเวลาไฟมันไม่ ไม่เชื่อมถึงกันนะครับบางทีอุปกรณ์มามันมีปัญหานะครับก็เลยใช้วิธี ต่อ บิดต่อกันนะครับ อันนี้จะไม่มีปัญหานะครับ เสียบเลยนะครับ ยิ่งบัดกรียิ่งดีนะครับ เสียบเลยนะครับ เสียบแล้วขันแน่น นี่จุดเดียวกันเลยนะครับ นี่เหมือนกัน ขันแน่นนะครับ นี่ นี่นะครับ ไม่มีปัญหาละระหว่างจุดนี้กับจุดนี้นะครับ แบบนี้จะไม่มีปัญหาอันนี้จะตัดยาวหน่อยนะครับแล้วก็พับให้มัน โตหน่อยนะครับ เวลาเขาขันตรงนี้มันหนีบ มันหนีบมันจะได้หนีบแน่นนะครับ ยาวหน่อยนี่ยาวประมาณ สองเซน ครับพับใส่ นี่เรียบร้อยนะครับ ไฟมาตรงนี้ก็เชื่อมมาหาตรงนี้นะครับ นี่เราก็ประกอบ ประกอบนะครับ ยึดน็อตเข้าตรงนี้นะครับ สกรูที่มันแถมมา นี่นะครับ นี่นะครับสกรูที่มันแถมมาใส่ในซองเรียบร้อย มีทั้งพุกพลาสติก นี่สำหรับยึดก่อผนังปูนนะครับ พุกพลาสติกก็จะคู่กับ สกรูยาว ครับ ส่วนตัวสั้นๆ ตรงนี้เราขันยึดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ประกอบฝาครอบ เรียบร้อยนะครับ ปลั๊กพ่วงอีกแบบหนึ่งนะครับ ร้อยนะครับ นี่เราจะเอา กี่เมตรดี ครับส่วนตรงนี้ปลายมัน นี่สิบเมตรนะครับผมทำสิบเมตร ครับอย่าลืมเช็ค ระหว่างนี้นะครับ อย่าให้มันแตะกัน นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สิบเมตร นี่ห้าเมตรนะครับ ไว้สำหรับใช้งานในบ้านนะครับ
สำหรับสายไฟฟ้าชนิด วี เอฟ เอฟ นะครับ เบอร์สองคูณหนึ่งทนกระแสได้ สิบเอ็ด แอมป์ เบอร์สองคูณหนึ่งจุดห้าทนกระแสได้ สิบห้า แอมป์ เบอร์สองคูณสองจุดห้าทนกระแสได้ ยี่สิบ แอมป์ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ